Hello student สวัสดีค่ะ student ยินดีต้อนรับสู่การเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์ student พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องการลบโดยการเปรียบเทียบค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อแรกกันดีกว่าค่ะ Student เห็นโต๊ะในห้องนี้กี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ มีโต๊ะ 3 ตัว แล้วเก้าอี้ล่ะคะ Student ช่วย Teacher นับหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ มีเก้าอี้อยู่ 5 ตัว แสดงว่าในห้องนี้มีโต๊ะ 3 ตัว และเก้าอี้ 5 ตัว เราลองมาเปรียบเทียบกันดีกว่าค่ะว่าจำนวนโต๊ะกับจำนวนเก้าอี้มีเท่ากันไหม หรือจำนวนใดมีมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน ก่อนอื่นเรามาจับคู่กันดีกว่าค่ะ เอ๊ะ Student เห็นไหมคะว่า เก้าอี้ 2 ตัวไม่มีคู่ ดังนั้นนะคะเราจะสรุปได้ว่า 3 น้อยกว่า 5 อยู่ 2 3 ก็คือจำนวนโต๊ะ ซึ่งน้อยกว่า 5 ก็คือจำนวนเก้าอี้อยู่ 2 ตัวค่ะ หรือ 5 มากกว่า 3 อยู่ 2 5 ก็คือจำนวนเก้าอี้ ซึ่งมากกว่า 3 ก็คือจำนวนโต๊ะอยู่ 2 ตัวค่ะ เราจะพูดคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะคะ Student ทราบไหมคะว่าเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้อย่างไรดี เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ดังนี้เลยค่ะ 5 ลบ 3 เท่ากับ 2 5 minus 3 equals 2 Student จำไว้นะคะว่าจำนวนที่มากกว่าจะต้องเป็นตัวตั้งเสมอ 5 เป็นจำนวนที่มากกว่าก็คือตัวตั้ง 3 เป็นจำนวนที่น้อยกว่าก็คือตัวลบ และ 2 คือผลลบค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อถัดไปค่ะ Student เห็นสมุดกี่เล่มคะ ใช่แล้วค่ะ มีสมุดอยู่ 4 เล่ม แล้วปากกาล่ะคะ มีกี่แท่งคะ ใช่แล้วค่ะ มีปากกาอยู่ 6 แท่ง แสดงว่าในห้องนี้มีสมุด 4 เล่ม และปากกา 6 แท่ง เราลองมาเปรียบเทียบกันดีกว่าค่ะว่าจำนวนสมุดและจำนวนปากกาจำนวนใดมีมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน ก่อนอื่นจับคู่เลยค่ะ Student สังเกตเห็นอะไรไหมคะ มีปากกา2แท่งที่ไม่มีคู่นั่นเอง ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่า 4 น้อยกว่า 6 อยู่ 2 4 ก็คือจำนวนของสมุด ซึ่งน้อยกว่า 6 ก็คือจำนวนของปากกาอยู่ 2 แท่ง หรือ 6 มากกว่า 4 อยู่ 2 6 ก็คือจำนวนของปากกา ซึ่งมากกว่า 4 ก็คือจำนวนของสมุดอยู่ 2 เล่มค่ะ Student ช่วย teacher คิดหน่อยค่ะว่าเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้อย่างไร คิดออกหรือยังคะ เราสามารถเขียนได้ดังนี้เลยค่ะ 6 ลบ 4 เท่ากับ 2 6 minus 4 equals 2 Student เห็นไหมคะว่า 6 เป็นจำนวนที่มากกว่า ก็คือตัวตั้ง 4 เป็นจำนวนที่น้อยกว่า ก็คือตัวลบ และ 2 คือผลลบค่ะ Student เห็นมะม่วงและมังคุดแล้วใช่ไหมคะ โจทย์บอกว่ามีมะม่วง 7 ผล มังคุด 3 ผล มีมะม่วงมากกว่ามังคุดกี่ผล เราก็มาจับคู่กันเลยค่ะ เหลือมะม่วงอีกกี่ผลคะที่ไม่มีคู่ Student ลองนับเลยค่ะว่าเหลือมะม่วงอีกกี่ผลคะที่เขาไม่มีคู่ ใช่แล้วค่ะ เหลือมะม่วง 4 ผลใช่ไหมคะที่ไม่มีคู่ ดังนั้นนะคะเราจะพูดได้ว่า มีมะม่วงมากกว่ามังคุด 4 ผลค่ะ และ Student ทราบไหมคะว่าเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้เลยค่ะ 7 ลบ 3 เท่ากับ 4 7 minus 3 equals 4 7 ก็คือจำนวนของมะม่วง 3 ก็คือจำนวนของมังคุด เมื่อนำมาลบกันก็จะได้เท่ากับ 4 4 ก็คือผลลบค่ะ ในภาพมีเจ้าลิงกับเจ้ากระต่ายนั่งอยู่ด้วยค่ะ student มีเจ้าลิงกี่ตัวคะ และมีเจ้ากระต่ายกี่ตัวคะ Teacher จะให้ student นับลิง เดี๋ยว Teacher จะเป็นคนนับกระต่ายเองค่ะ Student นับได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ มีลิง 3 ตัว Teacher นับกระต่ายได้ 4 ตัวค่ะ มีลิง 3 ตัว กระต่าย 4 ตัว มีลิงน้อยกว่ากระต่ายกี่ตัว เราก็มาจับคู่กันเลยค่ะ เอ๊ะ มีกระต่ายกี่ตัวคะเนี่ยที่ไม่มีคู่ ใช่แล้วค่ะ มีกระต่ายอีก 1 ตัวที่ไม่มีคู่ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้อย่างไรคะ เราจะเขียนได้ดังนี้เลยค่ะ 4 ลบ 3 เท่ากับ 1 4 minus 3 equals 1 4 ก็คือจำนวนของกระต่าย 3 ก็คือจำนวนของลิง 1 ก็คือผลลบค่ะ Student เห็นกล่องสีน้ำตาลและกล่องสีเขียวแล้วใช่ไหมคะ ช่วย Teacher นับหน่อยค่ะว่า กล่องสีน้ำตาลมีกี่กล่อง และกล่องสีเขียวมีกี่กล่อง นับได้กี่กล่องคะ กล่องสีน้ำตาลมี 2 กล่องใช่ไหมคะ และกล่องสีเขียวมี 5 กล่อง เรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าค่ะว่าจำนวนกล่องใดที่มีมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากัน จำนวนกล่องสีน้ำตาลมี 2 กล่อง เมื่อนำมาจับคู่กับจำนวนกล่องสีเขียว 2 กล่อง กล่องสีเขียวจะเหลือกี่กล่องคะที่ไม่มีคู่ ใช่แล้วค่ะ เหลือกล่องสีเขียว 3 กล่องที่ไม่มีคู่ จะได้ว่า 5 มากกว่า 2 อยู่ 3 ค่ะ 5 ก็คือจำนวนกล่องสีเขียว 2 ก็คือจำนวนกล่องสีน้ำตาลค่ะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 5 ลบ 2 เท่ากับ 3 5 minus 2 equals 3 หรือ 2 น้อยกว่า 5 อยู่ 3 สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 5 ลบ 2 เท่ากับ 3 5 minus 2 equals 3 Student สังเกตเห็นไหมคะว่า เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้เลย เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าจำนวนที่มากกว่าจะเป็นตัวตั้งเสมอค่ะ ว้าว ดอกไม้สีสวยน่ารักจังเลยค่ะ Student มีดอกไม้อยู่2สีใช่ไหมคะ Student ช่วย Teacher นับหน่อยค่ะว่าดอกไม้สีส้มและดอกไม้สีม่วง มีอย่างละกี่ดอก ดอกไม้สีส้มมีกี่ดอกคะ เก่งมากค่ะ มี3ดอกใช่ไหมคะ และดอกไม้สีม่วงล่ะคะ ใช่แล้ว ดอกไม้สีม่วงมี9ดอก ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าค่ะว่าจำนวนของดอกไม้สีส้มและดอกไม้สีม่วง อันไหนมีมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน Student เห็นไหมคะว่าดอกไม้สีส้มมีแค่3ดอกเอง ซึ่งดอกไม้สีม่วงมีตั้ง9ดอก เมื่อเรานำมาจับคู่กันแล้ว ดอกไม้สีส้มซึ่งมี3ดอก จับคู่กับดอกไม้สีม่วง Student คิดว่าเหลือดอกไม้สีม่วงกี่ดอกคะที่ไม่มีคู่ Student ได้คำตอบหรือยังคะ Student ก็ลองนับในกรอบสีเหลืองดูสิคะว่าเหลือดอกไม้สีม่วงกี่ดอกที่ไม่มีคู่ ใช่แล้วค่ะ เหลือดอกไม้ 6 ดอกที่ไม่มีคู่ ดังนั้นนะคะเราจะได้ว่า 9 มากกว่า 3 อยู่ 6 ค่ะ 9 ก็คือจำนวนของดอกไม้สีม่วง 3 ก็คือจำนวนของดอกไม้สีส้มค่ะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 9 ลบ 3 เท่ากับ 6 9 minus 3 equals 6 หรือ 3 น้อยกว่า 9 อยู่ 6 ค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 9 ลบ 3 เท่ากับ 6 ค่ะ 9 minus 3 equals 6 เห็นไหมคะว่าจำนวนที่มากกว่าจะเป็นตัวตั้งเสมอ 9 คือจำนวนที่มากกว่า นั่นก็คือตัวตั้ง 3 คือจำนวนที่น้อยกว่า ก็คือตัวลบ และ 6 คือคำตอบหรือผลลบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเนื้อหาในวันนี้ สิ่งที่ student ได้เรียนรู้คืออะไรบ้างคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ การเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนว่ามากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันเท่าไหร่ทำได้ด้วยการลบ โดยจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง จำนวนที่น้อยกว่าเป็นตัวลบ อย่างที่ teacher ย้ำ student เสมอเลยค่ะ และ teacher ก็มีแบบฝึกหัดให้ student ได้ทำอีกเช่นเคยค่ะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 หน้า 118 ถึง 120 หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ student เนื้อหาในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หาก student ไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูในตอนแรกได้นะคะ และในช่วงนี้มีการระบาดของโรคโควิด teacher อยากฝากให้ student ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เวลาออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมใส่แมสทุกครั้งด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจาก teacher ค่ะ teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ student สวัสดีค่ะ